ผมก็รับปากเขาใช่ไหมพอรับปากเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้มาก่อนไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบงานไหว้ครูจะได้มีแบบ เออแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองไปดูวันที่ บ้านรหัสน้ำนะถือว่าผมเนี่ย ประสบความสำเร็จมากเลย แบบไม่ใช่ประสบความสำเร็จดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันเวอร์ไปผมรู้สึกว่า บ้านสามน้อยแบบต้อนรับผมดีมากๆแล้วผมอบอุ่นมากเลยแล้วก็รู้สึกแบบไม่อึดอัดนะรู้สึกแบบว่ามีความสุขอะมีความสุขแบบออกไปหน้าเวทีผมผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ว่าไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนี้นะเพราะว่าผมคิดว่า มันเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะครับพอผมไปครั้งแรกโอ้โห ผมผมใช้คำว่า อย่างที่ผมพูดใน ในตอนร้องเพลงเสร็จนะครับว่ารู้อย่างนี้น่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับมีมีมีระบบติ้งเข้ามาสองร้อยเลยแล้วเดี๋ยวผมรวมให้นะครับพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวผมให้ อ่า หาคนติดให้นะครับขอบคุณในระบบติ้งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแยกในระบบติ้งแล้วก็ในในใน เดี๋ยวผมระบบติ้งใน TikTok ผมแยกนะครับแล้วก็ในบ้านบ้านเขียวนะครับชื่อด้อมว่าเจมส์จอมนะครับแล้วก็ ใน ในในในบ้านฟ้านะครับผมก็จะแยกนะครับผมแยกสามที่เลยนะถือว่าแบบบางคนผมเห็นบางคนเอามาคอมเมนต์ผมว่า อยู่ต่างประเทศไม่สามารถเข้าด้อมบ้านเข้าด้อมในในบ้านเขียวได้นะครับผมก็เลยต้องสามารถเลยนะครับต้องขอประทานอภัยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอแล้วคนที่อยู่เป็นเพื่อนผมนะครับชื่อด้อมว่าเจมจอมนะครับสระเอจอจานมามาสอเสือกรันหรือไปติดตามบ้านฟ้าได้ชื่อว่าจอมพลลูกพ่อแก่นะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณอ่าสำหรับโอ้โห <laughs> อย่าเล่นกับระบบจริงๆนะครับ ขอบคุณ ของขวัญจากทุกๆคนด้วยนะครับ แบบนึงนะพรุ่งนี้โอ้สามแสนใจคือผมอะไลฟ์สดนะถ้าได้ใจเยอะสุดก็คือสองหมื่นนะผมได้เยอะสุดเลยนะครับสองหมื่นใจนะเยอะสุดแล้วสองสามหมื่นนะ ขอบคุณมากครับเพราะว่าปกติใน TikTok ผมมีคนดูแค่ ไม่เกินสิบคนนะเอาง่ายดีกว่าคือนับคนได้เลยที่อยู่เป็นเพื่อนผมทุกทุกวันนะนะผมจำได้เลยนะ ติดตามทั้งทั้งสามแอปขอบคุณมากเดี๋ยวผมใช้ใจใจใจข่าวแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนในในด้อมนะท่านผู้ชมขอบคุณผมไปเล่นลิเกด้วยแล้วผมก็บอกกับเขาว่าเออแบบเดี๋ยวขอดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายผมก็รับปากเขาใช่ไหมพอรับปากเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้มาก่อนไหมอะไรเงี้ยเผื่อแบบงานไหว้ครูจะได้มีแบบ เออแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองไปดูวันที่ บ้านรหัสน้ำนะถือว่าผมเนี่ย ประสบความสำเร็จมากเลย แบบไม่ใช่ประสบความสำเร็จดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันเวอร์ไปผมรู้สึกว่า บ้านสามน้อยแบบต้อนรับผมดีมากๆแล้วผมอบอุ่นมากเลยแล้วก็รู้สึกแบบไม่อึดอัดนะรู้สึกแบบว่ามีความสุขอะมีความสุขแบบออกไปหน้าเวทีผมผมไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ว่าไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนี้นะเพราะว่าผมคิดว่า มันเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะครับพอผมไปครั้งแรกโอ้โห ผมผมใช้คำว่า อย่างที่ผมพูดใน ในตอนร้องเพลงเสร็จนะครับว่ารู้อย่างนี้น่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับมีมีมีระบบติ้งเข้ามาสองร้อยเลยแล้วเดี๋ยวผมรวมให้